รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บคนแก่มีแค่นี้ละจ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บด้วย
โอ้ยกอดโอ้ยชื่นใจจังเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อยู่ร้านนี้เหรอ
อยู่ร้านคุณยายค่ะ
อ๋อขอดูช้อปปิ้งแป๊บนึง
สนับสนุน
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนมานานแค่ไหนแล้วเล่าให้ฟังสิอุ้ยกระโปรงน่ารักเลยอ่ะ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
ตั้งแต่คุณพ่อเลยเหรอ
ถอดเลย ชอบไหม
ชอบแต่ว่าจะจะซื้อจ้ะขอซื้อจ้ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอซื้อจ้ะ
โอ้ยร้านสุดท้ายดีใจไม่แห้งเลยลอตเตอรี่เลย
ขอเอาอยากได้กระโปรงข้างหน้าจ้ะ
ถอดเลยนะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจ
คุณยายขายเลยค่ะ
อุ้ยกางเกงน่ารักอ่ะ
มาก็คือกางเกง น่ารักก็เอาไปเลย
ซื้อค่ะซื้อค่ะเท่าไหร่จ้าตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
อ่าราคาพิเศษตัวไหน
อันนี้อันนี้สีส้มนี่
สีส้มเอาแต่สีส้ม
สีมีสีเขียวไหมเขาไม่เห็นแบบ
ไปเลยสองตัวสามร้อยราคากันเอง
ขออนุญาตเข้าหน่อยค่ะ คุณแม่ขออนุญาตเข้าหน่อยนะ
พันหนึ่ง พันหนึ่งนะห้ามขาดทุนนะ
จ้า
<laughs>